ปิดเกมขบวนการลวงโลกรวบบอสเจ้าของบัญชีรับเงินกลุ่มน้ำสมุนไพรน้ำยากำลังเสือโคร่ง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจปอสร่วมกันจับกุมชายหนึ่งรายอายุ สามสิบสอง ปี ฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์ สืบเนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางผู้เสียหายกับพวกได้ถูกทางกลุ่มคนร้ายชักชวนให้ร่วมลงทุนกับบริษัทจำกัดแห่งหนึ่งในธุรกิจน้ำยาในธุรกิจขายตรงเกี่ยวกับน้ำสมุนไพรสกัดเพื่อสุขภาพน้ำยากำลังเสือโคร่งโดยอ้างว่าเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรบำรุงกำลังโดยมีการชักชวนให้ร่วมลงทุนโดยตรงจากทางผู้ต้องหาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ และลักษณะปากต่อปากเมื่อมีผู้สนใจลงทุนก็จะมีการชักชวนให้เข้าร่วมกับกลุ่มแอปพลิเคชัน ไลน์ พร้อมมีการนำเสนอแผนงานลงทุนต่างๆโดยการันตีได้ผลตอบแทนทุก สิบห้าถึงสามสิบ วันโดยผลตอบแทนสูงสุดร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ต่อเดือนมีโปรโมชั่นจูงใจในการลงทุนซึ่งมีการอ้างว่าหากลงทุนครบตามเงื่อนไขที่กำหนดก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่นทริปการท่องเที่ยวต่างประเทศและทองคำแท่ง รวมถึงมีการสร้างเว็บไซต์ให้นักลงทุนเข้าไปตรวจสอบเอกสารและรายละเอียดของการลงทุนของตนเองเพื่อสร้างความน่าเชื่อถืออีกด้วยจนมีผู้เสียหายหลงเชื่อและร่วมลงทุนไปจำนวนมากจนสุดท้ายทางบริษัทมีการหลบหนีโดยมีผู้เสียหายประมาณ สิบแปด ราย มูลค่าความเสียหายกว่า สาม ล้านบาท จนกระทั่งทางเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ต้องหาได้ในพื้นที่ของอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมและนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป